ครับ มา ต่อไปจะเฉลยข้อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถึง สิบสาม อ่ะ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม แคปไปก่อน ปึ๊บ จะได้มีพื้นที่ทดไง ปั๊บ เอา แบบนี้ บันทึกภาพ แล้วก็ไปที่หน้าต่อไป แล้วก็บวกรูปภาพ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ มาแล้วเรียบร้อยครับ อ่า เราก็จะย่อลง แล้วก็จะซูมทำ ปื๊ด ปื๊ด อ่า มาดูข้อที่ สิบเอ็ด ครับลูก ค่า a ที่ทำให้ เอา ลงตัวรอบนี้ถ้าลงตัวต้องหารแล้วมีค่าเท่ากับ ศูนย์ อ่า โอเค เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เก้า เอ็กซ์ ลบ a เท่ากับ ศูนย์ นี่คือตัว a ทีนี้เมื่อ x ลบ สาม ไปหาร ดังนั้น x จะต้องแทนเป็นเลข สาม แน่นอน ดังนั้นข้อนี้ก็สามคูณสามกำลังสาม ลบ เจ็ด คูณสามกำลังสอง ลบ เก้า คูณสาม ลบ a เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นข้อนี้ เก้า คูณ สาม คูณกับตัวนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด เลยนะลูก ยี่สิบเจ็ด คูณ เจ็ด ลบด้วย เจ็ด คูณ เก้า อันนี้ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ลบ a เท่ากับ ศูนย์ สาม คูณ ยี่สิบเจ็ด กลายเป็น แปดสิบเอ็ด ลบ เจ็ด เก้า หกสิบสาม ลบ ยี่สิบเจ็ด ลบ a เท่ากับ ศูนย์ ข้อนี้ครับ นะ มันรวมกันได้เป็น เก้าสิบ อ้าว แปดสิบเอ็ด แบบนี้ฮะ a ย้ายเป็นลบ ย้ายไปกลายเป็นบวกครับ ก็กลายเป็น a เท่ากับ ฝั่งนี้ลบกันได้ ลบ เก้า ดังนั้น a ตอบ ลบ เก้า แบบนี้ อ่ะ ลบหน้าแล้วนะ อ่ะ ลบตัวเลขอ่ะ อ่ะ ลบแล้วนะ ปิ้ง ต่อไปครับ เขาบอกว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เอ เอ็กซ์ บวก สิบ นะ ทีนี้เมื่อเอา สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า ไปหาร สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ ห้า x เท่ากับ ห้า ส่วน สาม อ้าว ตัวนี้ไปแทนใส่ มันก็กลายเป็น สาม คูณกับ ห้า ส่วน สาม กำลังสอง ลบ a คูณกับ ห้า ส่วน สาม บวก สิบ หารลงตัวไหม หารลงตัว ดังนั้นเท่ากับ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ จึ๊บ อ้าว ทีนี้แจกกำลังสองเข้าไปบนเข้าไปล่างก็กลายเป็น สาม คูณกับ ยี่สิบห้า ส่วน เก้า ลบด้วย ห้า เอ ส่วนสาม บวกสิบเท่ากับศูนย์ ลบ ห้า เอ ย้ายไปกลายเป็นบวกเด้อ บวก ห้า เอ ส่วนสาม ฝั่งนี้ก็กลายเป็นสามคูณอันนี้ ยังไม่คูณดีกว่า สามตัดเลย ตัดตัดเหลือสาม ก็กลายเป็น ยี่สิบห้า ส่วนสาม บวกสิบ เท่ากับแบบนี้ ทีนี้ไปดูฝั่งซ้ายลูก ฝั่งซ้ายมันบวกกันไม่ได้ หนูต้องทำส่วนให้เป็นส่วนสามเหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนสามแล้ว แต่อันนี้ยังไม่เป็น เพราะมันส่วนหนึ่ง เราก็เลยต้องคูณ สามส่วนสามเข้าไปก็กลายเป็น สามสิบ ทีนี้ถ้าสามด้านล่างมันเหมือนกันทั้งสองฝั่งสามารถตัดทิ้งได้ นะครับ ก็เลยทำให้ ห้าสิบห้า เท่ากับ ห้า เอ เอ เดียวเท่ากับ สิบเอ็ด ตอบ เอ สิบเอ็ด แบบนี้ครับ ต่อไป ข้อ สิบสาม ดูดีนะ ข้อ สิบสาม ครับ จงหาค่า a ที่ทำให้เอาตัวนี้ไปหารแล้วลงตัว ว้าว สนุกจังเลย ลบ x ลบหกลงตัวต้องเท่ากับศูนย์ นะ เมื่อเอา a ลบ a ไปใส่ x เท่ากับ a เอา a ไปแทนใส่ลูก ก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ a ลบหกเท่ากับศูนย์ ดังนั้นข้อนี้ แยกสองวงเล็บออกมาครับ a ลบสาม คูณกันได้ลบหกนะ บวกกันได้ลบหนึ่ง a เป็นลบสามกับ a เป็นบวกสอง เพราะลบสามกับบวกสองคูณกันได้ลบหก แล้วก็ลบสาม a กับบวกสอง a ก็หักล้างได้ลบ a เดียว ดังนั้น a เท่ากับสามและก็เท่ากับลบสอง สามแล้วก็เท่ากับลบสอง อ้าว สามแล้วก็เท่ากับลบสอง ลบสอง ทีนี้มาดูแทนค่า เออ เมื่อ เอา นี่ไง สามเท่ากับลบสอง เออ ตอบได้แล้ว ฮ่า มาแทนค่าอะไร ลืมเห็นช้อยข้อสี่ sorry sorry นะครับ อ่า ทีนี้ลบหน้าทั้งหน้านะ เฉลยข้อต่อไปต่อ ข้อสิบสามแล้ว ต่อไปข้อสิบสี่ถึงสิบหก โอ้โห ยากหน่อย สิบสี่ถึงสิบหก แลดูยาว ขอแคปไปตัดไปคิดนะครับ ปึ๊บ ถ่ายรูปหน้าจอ บันทึกภาพ ปั้ม สิบหก นะลูก <coughs> ปิ้ง แบบนี้ฮะ อ่ะ ไปดูข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่ของเรานะ ดูนะ ถ้า x ลบหนึ่งและ x ลบสามต่างหารตัวนี้ลงตัว ก็คือเราจะมีสองสมการลูกในเมื่อมี a กับ b แล้วก็ให้คำตอบมาสองอัน ดังนั้นต้องทำสองซ้อนฮะ ดูซ้อนที่หนึ่งครับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสอง ลบ ห้า x บวกหก เอาหารลงตัวเท่ากับศูนย์ เอา x ลบหนึ่งมาหาร ดังนั้นเอา x เท่ากับหนึ่งแทนใส่ จะได้เป็น a คูณกับหนึ่งกำลังสามบวก b คูณหนึ่งกำลังสอง ลบห้าคูณหนึ่งบวกหกเท่ากับศูนย์ a บวก b ลบห้าบวกหกเท่ากับศูนย์ ตัดตัดเหลือบวกหนึ่ง บวกหนึ่งย้ายข้ามฝั่งเป็นลบหนึ่ง มันเลยเป็น a บวก b เท่ากับลบหนึ่ง เป็นสมการที่หนึ่ง เน้นย้ำสมการที่หนึ่ง ทีนี้ไปแทนอีกสมการต่อไป เอ่อ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองลบ ห้า x บวกหก เท่ากับศูนย์ เอา เอา x ลบสามไปหาร x ต้องเท่ากับสาม ทีนี้ก็เอาสามไปแทนใส่ก็กลายเป็น a คูณสามกำลังสามบวก b คูณสามกำลังสอง ลบห้าคูณสามบวกหกเท่ากับศูนย์ ทีนี้ a สามก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะ บวก b คูณกับเก้าลบสิบห้าบวกหกเท่ากับศูนย์ ทีนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด a บวก เก้า b นี้ตัดตัดเหลือลบเก้าเท่ากับศูนย์ ยี่สิบเจ็ด a บวก เก้า b เท่ากับเก้า ทีนี้ข้อนี้มันสามารถหารต่อได้นะลูก หารต่อได้ เอา เอาดอกจันนะ เอาเก้าหารหมด เอาเก้าหารหมดก็จะเหลือ สาม a บวก b เท่ากับหนึ่ง เป็นสมการที่สอง ทีนี้เอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาจัดการกัน ดูนะ นี่คือสมการที่สอง นี่คือสมการที่หนึ่ง และเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองลบกันเพื่อกำจัด b จะได้เป็น สาม a ลบ a เหลือ สอง a นี่ลบ ลบ ลบ b ลบ b เหลือศูนย์ หนึ่งลบลบหนึ่งกลายเป็นสองดังนั้น a เท่ากับหนึ่ง เมื่อได้ a เท่ากับหนึ่งเสร็จปุ๊บเอา a ไปแทนใส่สมการนี้ก็ได้หรือสมการบนก็ได้ครูจะเลือกใส่แทนสมการล่างนะ a เป็นหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งบวกกับ b เท่ากับลบหนึ่งดังนั้น b เท่ากับลบสองเพราะหนึ่งจากเป็นบวกย้ายไปกลายเป็นลบ b เป็นลบสองลบสองคูณกับหนึ่งเพราะเขาต้องการ ab ได้เท่ากับลบสองครับ นี่คือข้อที่สิบสี่ อ่ะเดี๋ยวสิบห้า สิบหกอาจเป็นคลิปใหม่ดีกว่ามันจะได้ไม่ยาว